นี่คือกู่โกนา ซอยเพิ่นเรียบร้อยแล้ว <laughs> ทางนี้ มาตะกวางตะไก่อยู่เพิ่นว่า เอา มันเป็นวัดหรือเปล่านี่
วัดนะครับ วัดที่
อันนี้มันเป็นเจดีย์ป่ะ
นี่ละแล้วกูนั่ง ที่เรียกสางแค่นะครับญี่ปุ่น ผู้ผู้หญิงสั่งตรงนี้ใส่แต่ง
อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ยผมผู้หญิงประณีตกว่าตัวนี้
โอ้ยอันนี้
อันนี้ที่หลังบ่นี่
แล้วก้อน
คือตัวเก่าตัวกัน
เพราะว่ามันพร้อมกันนะครับแต่ตัวนี้มันถึงนั่นนี่คือ
ตัวนี้เขาเจ้าตั๋วผู้ชาย
เออ
อืม
คือ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดบ่อนนั่นนั่นนะ
คือคือพระธาตุพนมนี่บ่
เฮ็ด ลักสิเป็นรูปใดแต่ว่าเฮ็ดแบบกุลกราชอาศัยแล้วเร็วนั่นเนาะ
เออ
เดี๋ยว
ก็เจ้ากับเผาคือกันเนี่ยหั่นอิฐเผาได้หั่น
แม่นนะ เอาที่ที่แถวที่หลายหลายดิมันก็เป็นแบบ
โอ้ตัวนั้นก็เจ้าคุ้มไว้บ่ ก็เจ้าย่านพังบ่
แม่น อืมก็เขาเป็น เราจะกลับไปความแม่ว่าก็อยู่ในหมู่โทษนะทางโทษนะ
เอาแปลกลิงบ่เข้าวัด
มีจุ่มหนึ่งอยู่ในนี่นะผู้
แต่กี้มันหลายเด้
ผู้ใช่ว่า
นอวัด คือ คือบ่เข้ามา
มันมีหมาบ่
แต่กี้เป็นวัดที่น้ำมันแต่มันโคตรที่
มันมีมันมีหมาน้อยมันเลยบ่กัด
อืม ย่าน
<laughs> มันย้านหมาน้อย
ย่านหมาไปนี่
ยังท้องปุ้ง ท้องปุ้ง
เป็นถ้าเจ้าได้โอ้ไปที่หรอ
ท้องปุ้ง
รู้บ่พอวัดหึ
เดี๋ยวขอส้มไปย่างผม
ย่างออกเพิ่นเนาะ
เอาไปนี่ก็ได้ครับ
ฮะ ถอดรองเท้าได้อยู่บ่บ่ถอดได้บ่
ถอดแล้ว นี่ก็ได้ ได้บัตรที่เลยบัตรเขาขึ้น เป็นวัดที่อะไรอยู่
พ่อใหญ่พวง
ตอนยี่สิบเก้า แปดพันห้าร้อยบาท ยี่ก็สามสิบว่าสี่ปีตัวนี้ก็สร้างทัศนีบ่ ก็สร้างวัตถุนี่
สามสิบมั้ง
คือที่ถือเส้นแปดพันบาทนี่
โอ้ยสมัยตะกี้เนาะ
บ่เฮ็ดเอาความไหมที่
เออ
สี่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 
แต่คือเพิ่นว่าแต่อั่น
เดี๋ยวไม่ใช่ที่เป็นเดียวที่ข้าอย่างนี้เดียว
บวช ศาลาบางขุนพรก็เบิดล้านกว่าเนาะ
อืม ไม่ที่เดียวก็ที่
ซุมื้อมันสิได้บ่
อันนี้โกฐกระดูกบ่นี่ รุ่นใหม่บ่นี่
ธาตุอัฐิ
หลวงปู่
หลวงปู่หยัง
สองห้าสามเก้า
หลวงปู่วัดนี่ละหลวงพ่อ
ปู่ข้าหลวง
ปู่ข้าหลวงศรีเกต
ศรีสะเกษ
ยาเมียซ่อนทองแดง
ปีสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า
โอ้สองสี่เจ็ดเก้า
สิบเก้า เมื่อกี่ปีแล้ว
โอ้พระ
พาเฮ็ดงานแล้ว
เฮ็ดอิหยังน้อ
สวัสดีก็มีอยู่ดีละเรานี่ ไม่หลายดิ ประมาณนี้
แต่อยู่ลพบุรีเขาเจ้าก็สิเอาออก
เดี๋ยวจะบอกเราที
เบิด
อันนี้ผมว่าเขาจะคุณครับบอก ที่ นี่
ตะวันบ่เข้า
นี่
ตะวันบ่เข้าทางใน
เออตะกี้ข้างในมันเต็มไปหมดดิข้างใน อืม
ผ่านซุ้มประตูกูโกนา กู่พระโกนา
มันก็ติดตามมันไม่ได้ออกกัน นี่เขาเป็นของเก่าแท้เนาะ
พระวิหารรอยพระพุทธบาท นี่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดต่อตัวเก่า
ตัวนี้พร้อมกันอยู่นี่มังส่งเนาะ
แม่น
เลยเรียน ธรรมศาสตร์
อันนี้ของใหม่เนาะ ว่าบ่ มันก็จะโอบโอบปูนใส่บ่
โอ้นี่สีหลังไหมครับมังส่งเนี่ยห้อยอบอยู่ นี่สีหลังแบบที่
มันเป็นต้องเก็บอัฐิเด้ผมว่านี่ เห็นบ่ เขาเจ้าสิใส่ซองซองกระดูกกันบ่
คุณเนาะ
อือ
นี่ท่านเนาะเดี๋ยวเขียนมายืนเนาะ
อือ
อาจจะใช่
เฮ็ดไหมม่อน
เนี่ยทางหลังก็เห็นไหมนี่ แต่ว่าสิอยู่ยุคปีสองพันสี่ร้อย
อันนี้ก็ปีสองพัน อันนี้สร้างสร้างกับตัวนี้สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าสร้างกับตัวนี้
อืม
พระนี่มาจากทางอื่น
เขาเจ้ายกหินตัวนี้
อืม
เบี้ยแก้ตัวนี้
ยกล่องดู
เบี้ยแก้ใหญ่ตัวนี้
ยกล่องดูห้อยกน้ำเปียก ยกขึ้นว่าอธิษฐานวางใด
ยกแหม พู้
มันตัวใด
นี่ล่ะ
บ่ อธิษฐานว่างใด แล้วแต่ในใจมันบ่
อืม สิสบาย บ่เจ็บบ่ป่วยบ่ช่วงนี้ว่า
อืมเบิ่งเลย หนักว่ะ
อืม
เจ้าคือว่ายังบ่ขึ้นตัวนี้บ่ลองคนลองลองอยู่บ่
แม่นบ่อธิษฐานให้ยกขึ้นเนาะ
โอ้หนักอยู่
หนักอยู่
หนักแท้สิบโลไปอยู่หน่อยๆเนาะ อืม
ไอ้อธิษฐานให้ยกบ่ขึ้นมันก็บ่ขึ้นแหล้ว
อืม มันจะค่อยๆแม่ติ
อืม
นี่ของเพิ่นเอาเงินไปอยู่ตอนนี้ เงินอยู่ตอนนี้
ผมอธิษฐานก็ขอให้ยกขึ้นเนาะ
เงินอ่าเงินบาทนี่นะ
นั่น
ก็ว่า
องค์นี้เบาเบากว่าองค์นี้
อืม เดี๋ยวเงินก็ อืม นาน เพิ่นหยอดเงิน นอตัวยัน
คุณเจียม
พระอัน
คุณลาวันบุตรประเสริฐพร้อมด้วย
รุ่นพุทธิตะโดนตะหลาย
เพิ่นชื่อหยัง
ตะหลายปีเนาะ
ชื่อหยัง
ชื่อใส่ชื่อพระอะไรวะ
นี่ พรหม พรหมเออพรหม
ผมอิหยังเกาะ
พรหมสีหน้า
ต้นสีหนา
คนสีหน้า
อืม อยู่แต่พระรุ่นเก่าเนาะคนเนาะ
บ่เก่าปานใดเอามาไว้
อืม
เก่าอีหลีไปเอาปากกามาไว้เนาะ
คนทำวัดละติ
กู่พระโกนา ประวัติการปลูกสร้างแข่งสร้างกับ
อืม
กู่
กาซีเดียว
กาสิง
อืมดู
อันนี้คือผู้หญิงสร้าง
นี่ผู้หญิงสร้างใครจะเสร็จก่อนกันครับ
สรุปผู้ใดเสร็จก่อนกัน
ผู้หญิง
ผู้หญิงเสร็จก่อน แต่ว่าบ่ได้มาตรฐาน
มันมาตรฐาน
<laughs> เอียง
ผู้ใต้จากที่หลัง
หินศิลาแลง
มันจะมีข้างเลย ไม่คือหัวลงกัน